สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เปิดใจฟ้านภัส นักข่าวอมรินทร์ เผชิญร่างสองลุงพล เตรียมแจ้งความ ทำร้ายร่างกาย ขณะเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดมุกดาหาร นำเอกสารร้องเรียนจากนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่ให้ตรวจสอบไม้ตะเคียน ที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีข้างบ้านลุงพล โดยระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังอ่าน ข้อร้องเรียนให้ลุงพลฟัง ท่ามกลางสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าวนี้ จู่ๆลุงพล เกิดอาการของขึ้น โดยไม่ทราบสาเหตุ เข้าแย่งไมค์ของอมรินทร์ทีวี หลังจากนั้น ลุงพล ได้โผเข้าใส่ นายณภัส ปราณีตพลกรังผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีก่อนทุบหลังสองครั้งพร้อมกับผลักไหล่ซึ่งผู้สื่อข่าวได้พูดว่า อย่าทำร้ายร่างกายผม ผมเข้ามาทำหน้าที่สื่อ หลังจากนั้นลุงพล ได้โผเข้าใส่ ก่อนจะพยายามบีบคอ และกระชากแมสออก ก่อนจะมีกลุ่มยูทูบเบอร์ ที่ติดตามลุงพล มาดึงลุงพลออกไป แต่หลังจากนั้นไม่นานลุงพลก็กลับมาในจุดเดิมอีก พยายามเข้าไปแย่งโทรศัพท์มือถือ จากผู้สื่อข่าวอีกช่อง ซึ่งช่วงชุลมุนเกิดขึ้นประมาณ 1-2 นาที ก่อนที่ยูทูบเบอร์ จะดึงลุงพลออกไปจากจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ถึงเรื่องร้องเรียน สำหรับช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้มีเจ้าหน้าที่ตชด.ฝ่ายปกครอง กรมป่าไม้ ประมาณ 30 นาย อยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย ด้านนายณภัส ปราณีตพลกรัง ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีที่ถูกลุงพลทำร้ายร่างกายกล่าวถึงความรู้สึกว่า ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะตนเองมาติดตามทำข่าวที่กกอกหลายเดือน ไม่เคยเห็นพฤติกรรมแบบนี้ของลุงพลมาก่อน และตัวเองก็ทำหน้าที่ ของสื่อมวลชน แต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกลุงพลทำร้ายร่างกายและข่มขู่ หลังจากนี้ก็คงจะเดินทางไปแจ้งความในเรื่องการถูกทำร้ายร่างกาย เรามาต่อกันที่ทนายโนบิตะกันนะคะ ทนายโนบิตะได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า นักข่าวเขาก็ทำตามหน้าที่ ลุงไม่ให้สัมภาษณ์ก็เป็นสิทธิ์ของลุง แต่ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายกันนะครับ CR ทนายเกิดผลแก้วเกิด ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า รายเริ่มออกทีละนิดฮ่าฮ่าโอ้ยเนาะเขาสติแตก นี่แหละที่เขาเรียกพระเอกซ่อนรูปค่ะ สันดานออก ขนาดผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ยังเก็บอาการไม่อยู่ ตายแน่มึงทีนี้ ซิมสองของคุณอัดออกมาละ ช่วยนักข่าวอมรินทร์ด้วยค่ะ ก็มันคิดว่าตัวเองใหญ่ไง อยากจะทำอะไรก็ทำได้ ไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่ที่มาด้วยเลย ฮ่าฮ่ายืนเป็นหัวหลักหัวต่อ คุณทนายเมื่อวานจับปลาได้เยอะไหม นอกเรื่องไปถึงเชียงใหม่ต่อด้วยเลย ใช่แล้วไง เมื่อก่อนเราก็หลงกล แต่ปัจจุบันนี้ตาสว่างขึ้นมากแล้ว ชาวบ้านแถวนั้น หมู่บ้านนั้น เชื่อถือไม่ได้สักคนเลยเนาะ ร่างสองซิม กระจ่างสักที ออกลายแล้วค่ะ อยากฝากทนายโนบิตะ บอกหมอปลาด้วยว่า คนซื่อๆของหมอปลา สันดานเขาออกมาแล้ว อย่าไปกอดคอใครง่ายๆ แล้วบอกว่าเขาเป็นครอบครัวเรา เพราะเราเห็นแค่เปลือกนอกของเขา ด้านในเปลือกเรายังไม่เห็น บทเรียนราคาแพง เวรย่อมระงับด้วยการถีบไอ้เวร คุณทนายโนบิตะคะ อยากให้เข้าไปดูเฟซของทนายประชาด้วยค่ะ ว่ามีคนพูดถึงคุณทนายโนบิตะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ประตูคุกเปิดรอแล้ว ดาราเอ๋ย จะไปพร้อมนางฟ้าไหม รอชมจ้า นิสัยที่แท้จริงเขาล่ะ คนสองซิม พี่สื่อเก็บอารมณ์ดีที่สุด ไม่ตอบโต้ เมื่อก่อนเคยว่าแกดี แต่ตอนนี้ลุงแกไม่น่าทำแบบนี้เลย ฝากบอกพี่น้ำฟ้า หมอปลา อย่าไปญาติดีกับคนประเภทนี้นะจ๊ะ อันตรายคนซิมสอง ออกอาการแล้ว นักข่าวเขาทำหน้าที่ ส่วนลุงไม่ควรไปทำร้ายร่างกายเขานะ แบบนี้แถไม่ได้แล้ว หลักฐานเต็มๆเลยนะ ร่างสองของลุงออกแล้ว ใหญ่โตเหลือเกิน ตอบคำถามสื่อไม่ได้หรืออะไร ทำไมถึงโมโห จนทำร้ายเขา อยากจะดังก็ดังให้ถูกด้าน จะดังด้านดี หรือดังด้านไม่ดี หมอปลาอยู่ไหน มาปราบผีด่วน ผีเข้าลุงพลแล้ว ธาตุแท้ออกมาแล้ว ติ่งโอนไวอยู่ไหนกันเนาะ เสียมารยาทมากๆ ตีเขาขนาดนี้ อะไรกันนักหนา ไร้จิตเมตตาคนประเภทนี้ กระชากไมค์ผลักไหล่ ทุบหลัง กระชากแมส บีบแถวปาก ง้างมือ แล้วขนาดนักข่าวเป็นผู้ใหญ่นะ กับเด็ก3 ขวบล่ะ โอ้ย ไม่อยากจะคิดเลย ใช่ กลัวพลั้งมือจัง มันโมโหมันคงทำได้ทุกอย่าง ดูแล้วน่ากลัวคนแบบนี้ ชัดเจน สงสารน้องผลไม้ เห็นแค่นี้ก็ผยองแล้ว ลับหลังล่ะ คุมสติไม่อยู่แล้ว เลยออกมาชัดเจน มาก อีกหน่อยจะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฟิวขาด สติแตก ดังมาจากอมรินทร์เกาะติด สุดท้ายก็จะจัดอมรินทร์ซะแล้ว ไปไม่ถึงดวงดาวแล้ว ไม่มีใครช่วยแกแล้ว เขาถอยออกหมด รู้เช่นเห็นชาติแล้ว สองซิมเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ แฮชแท็ก เริ่มที่พุทธ หยุดที่พี่หนุ่ม ลุงพลน่าเกลียดนะคะพักนี้ เลยมีอารมณ์ฉุนเฉียวค่ะ สู้ๆนะคะทุกท่าน ที่เข้าไปอยู่ใกล้ๆลุงค่ะ น้องฟ้าเขากำลังทำข่าวอยู่กับกรมป่าไม้ค่ะ ไม่ได้สัมภาษณ์มันสักหน่อยเลย มันร้อนไปเอง เพราะวันนี้มีตำรวจ นอกเครื่องแบบไปซุ่ม สังเกตการอยู่ค่ะ ต้องชื่นชมน้องนักข่าวช่อง 34 คุณควบคุมอารมณ์ของการเป็นนักข่าวได้ดีมากค่ะ เก่งจังเวลาเขาไม่อวยด้วย ก็จะหาเรื่องแสดงให้เจ้าของช่องดู โชคดีของหมอปลาคุณน้ำฟ้าคุณอุ๊บ และคุณทนาย ที่ออกห่างคนประเภทนี้ ใช่ค่ะ ไม่ให้สัมภาษณ์ แต่ทำกับนักข่าวเกินไป ทั้งผลัก ทั้งตบ แถมดึงแมสออกด้วย เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย ทำร้ายร่างกายคนอื่นเขา ใหญ่มากเนาะคิดว่าตัวเองใหญ่คับฟ้าหรือไง อีกไม่นานหรอกค่ะเวรกรรม จะตามไอ้พล สู้ๆนะคะพี่นักข่าวเป็นกำลังใจให้จ้า สันดานเริ่มออกมาเรื่อยๆสันดานกลางนักเลงสถุนต่ำ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยค่ะทำร้ายร่างกายคนอื่นเขา ขอบคุณค่ะจากชาวโซเชียล